ทำไมฉันถึงลดน้ำหนักไม่สำเร็จ เลิกบุหรี่ไม่รอด หรือหายขี้เกียจไม่ได้ เป็นเพราะฉันไม่มีวินัยมากพอหรือเปล่า ความจริงคือไม่เลยค่ะ แต่เป็นเพราะสมองของเรายังไม่เห็นภาพความสำเร็จที่ชัดเจนต่างหาก วันนี้ LifeEnricher จะมาแชร์เคล็ดลับสลัดนิสัยแก้ยากออกให้หมดจด โดยเทคนิคจากศาสตร์ NLP ที่เรียกว่า Swish Pattern ปัดนิสัยแก้ยากด้วยการสลับภาพในหัว โดยต้องอธิบายก่อนค่ะว่าเพราะสมองของเราเนี่ยจะชื่นชอบอะไรที่ได้มาง่าย ชอบความสบาย เป้าหมายอะไรที่มันดูอยู่ไกลได้มายากเนี่ยเขาก็จะปัดตกทันทีค่ะ อย่างการต้องลุกไปออกกำลังกายตอนเช้า กับอีกตัวเลือกคือนอนต่อบนเตียงนุ่มๆ แน่นอนว่าสมองของเราก็ต้องเลือกสิ่งที่สบายกว่านั่นก็คือนอนบนเตียงนุ่มๆนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะรางวัลมันอยู่ข้างหน้านี้แล้ว จะไปขวนขวายให้มันยากทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะได้ผลลัพธ์มาอีกเมื่อไหร่ทำไม จึงเป็นหน้าที่ของ Swish Pattern ที่จะเข้ามาทำให้สมองของเราเห็นว่าการทุ่มเทและรอคอยด้วยความอดทน ผลลัพธ์มันน่าหอมหวานสมความคุ้มค่าขนาดไหน จะให้พูดง่ายๆว่ามันทำให้สมองของเราเห็นภาพเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นแบบนั้นก็ได้ค่ะแล้วก่อนที่เราจะเข้ากระบวนการทำ Swish Pattern เนี่ยนะคะ มันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำในที่ที่เรารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย จะอยู่ในห้องเงียบๆหรือเปิดเพลงนุ่มๆคลอไปก็ได้นะคะ ส่วนวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายค่ะ มีแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเลือกนิสัยที่อยากจะแก้มา 1 อย่าง และผลลัพธ์ที่อยากจะได้มาอีก 1 อย่าง ทั้ง 2 ต้องเป็นนิสัยที่มี action ชัดเจน เช่น เลิกนอนเล่นมือถือ เพื่อที่จะลุกขึ้นมาทำงานให้เสร็จและมีเวลาพักผ่อนจะมาพูดแค่เลิกขี้เกียจไม่ได้นะคะ มันจับต้องยาก พอได้มาแล้วก็เอาสิ่งที่ได้เนี่ยมาแปลงให้เป็นภาพค่ะ ขั้นตอนที่ 2 หลับตาลงค่ะ แล้วนึกถึงภาพของนิสัยที่เราอยากจะเปลี่ยน ขั้นตอนที่ 3 พอเรามองเห็นนิสัยที่เราอยากจะเปลี่ยนชัดแล้วเนี่ย ให้ปัดภาพในหัวทิ้งค่ะ ลดแทนที่ด้วยภาพที่เราอยากจะกลายเป็นคนใหม่ตามเป้าหมายของเราเลยค่ะ ลองสำรวจดูค่ะ ว่าพอเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยจะมีอะไรที่ดีๆเนี่ยเกิดขึ้นกับเราบ้าง แล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะ เราจะเริ่มรู้สึกถึงความตื่นเต้นและแรงบันดาลใจ ในที่สุดก็จะรู้สึกว่าเราอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองให้สำเร็จนั่นเอง อย่างที่บอกค่ะ สมองของเราเนี่ยมันชอบอะไรที่สบาย ได้มาง่าย ก็เลยทำให้เราเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าผัดวันประกันพรุ่ง แต่ถ้าเราหลอกสมองให้เห็นภาพเป้าหมายที่ชัดเจนได้ สมองก็จะเห็นถึงความเป็นไปได้และเปิดทาง ให้เราได้ควบคุมผลลัพธ์ได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วหวังว่าเนื้อหาที่หยิบมาเล่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมไปว่ารถจะไปถึงปลายทางได้ก็ต้องเติมน้ำมัน ตัวเราเนี่ยจะทำอะไรให้สำเร็จ มันก็ต้องหมั่นเติมความมั่นใจ เติมแรงบันดาลใจทำ Swish Pattern อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้มีไฟไปถึงเป้าหมายให้ได้นะคะ อย่าลืมเอาไปปรับใช้แล้วมาอัปเดตกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ครั้งหน้าสาระที่เราจะเอามาฝากจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ